สวัสดีค่ะไมมิมฟอร์ดจอหอนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถลูกค้าถึงที่บ้านค่ะ มาที่บึงทับช้างนะคะ คันนี้จะเป็น 4 ประตู XLT เกียร์ออโต้นะคะ จัดแต่งเต็มให้ลูกค้าเลย เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าลูกค้ากันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะพี่เปิ้ล ค่ะเป็นไงคะพี่เปิ้ล สวยไหมคะพี่เปิ้ล
สวยครับชอบครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
พี่เปิ้ลออกแบบเองใช่ไหมคะคันนี้ใช่
ใช่ครับ
แม็กก็ออกแบบเองใช่ไหมพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
ครับ 19,000ครับ
ใช้เงินออกรถ
9,000
9,000 บาทนะคะ
รวมป้ายแดง 2 คันครับ
ร วมค่ามัดจำป้ายแดงจริงๆแล้วแคมเปญของเราจะออกรถอยู่ที่ 29,000 แล้วก็แต่งให้ลูกค้าเต็มเลยแต่อันนี้พี่เปิ้ลเขาเลือกที่จะแต่งเองแบบนี้แล้วก็ใช้เงินออกรถแค่ 9,000 บาทค่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆตัวรถกันเลยว่าแต่งกันเป็นประมาณไหนนะคะ
ก็ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าสีดำเปียก แล้วก็ด้านข้าง จะเป็นแม็ก
ข้างจะเป็นแม็ก
18ครับ
ขอบ18 ใส่แม็กขอบ18เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็แค่นี้ครับ
กันชนท้ายไม่เปลี่ยนเนาะ
ชนท้ายเดิมครับ
เดิมเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
โอเคพี่เปิ้ลฝากบอกอะไรให้กับแฟนเพจหน่อยค่ะ
ก็
แนะนำลูกค้าหน่อยค่ะพี่เปิ้ล
ถ้าสนใจออกรถฟอร์ดนะครับเชิญที่สห
เอกสหกรุ๊ปได้เลย
เอกสหกรุ๊ปครับ
สาขาจอหอนะคะพี่เปิ้ลค่ะ
ได้เลยครับสาขาเจ้าหอครับ ครับ
ได้โอเค
หรือติดตามในเพจก็ได้ครับ Facebook ครับ
ค่ะหรือว่าใครอยู่แถวแถวบึงทับช้างแวะมาดูรถของพี่เปิ้ลได้นะคะอยู่ที่บึงทับช้างตรงนี้มาดูหน่อยซิรถออกรถแค่ 9,000 แล้วก็แต่งแบบไหนสวยแบบไหนมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะยังไงขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะที่มาออกรถที่ฟอร์ดจอหอนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้นะคะพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะ
ครับ